โรงเรียนดัดดรุณี สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2458 ด้วยเงินงบประมาณแผ่นดิน มีเนื้อที่ 11 ไร่ 2 งาน 56.64 ตารางวา ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 อดีตเป็นโรงเรียนตัวอย่างประจำมณฑลปราจีนบุรี ใช้ชื่อว่า โรงเรียนสตรีดัดดรุณี และในปีพุทธศักราช 2506 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนดัดดรุณี ปัจจุบัน โรงเรียนดัดดรุณี เป็นโรงเรียนสตรีล้วนขนาดใหญ่พิเศษ ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา จัดเป็นโรงเรียนยอดนิยม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 6 ตั้งอยู่เลขที่ 144 ถนนมรุพงษ์ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เป็นเครื่องหมายวชิราวุธเปล่งรัศมี ซึ่งเป็นพระราชสัญลักษณ์ประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เหนืออักษรย่อ ดจุด ดจุด ด้านล่างมีแถบแพรจารึกชื่อโรงเรียนดัดดรุณี สีประจำโรงเรียน น้ำเงินชมพู สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ แสดงถึงความหนักแน่น มั่นคง สีชมพู หมายถึงความสวยงาม น่ารัก คติพจน์ กัลยาณการี กัลยาณัง หมายถึง ทำดีได้ดี คำขวัญ ลูกดัด เรียนดี กีฬาเด่น เป็นกุลสตรี มีคุณธรรม ปรัชญา ประพฤติดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา หาความรู้ คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน การไหว้แบบลูกดัดดรุณี เอกลักษณ์ของโรงเรียน ลูกดัดดรุณี เป็นกุลสตรี ดอกไม้ประจำโรงเรียน คือดอกสะเหลา วิสัยทัศน์ โรงเรียนดัดดรุณี มีคุณภาพระดับมาตรฐานสากล มีคุณธรรมยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางเสริมสร้างทักษะชีวิต การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนดัดดรุณี จัดการเรียนการสอนตามคุณลักษณะโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีโครงสร้างแผนการเรียน จำแนกได้ 4 กลุ่มหลัก ประกอบด้วย 1. โครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เน้นภาษาอังกฤษ Mini English Program MEP และ Intensive English Program IEP 2. โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม Enrichment Program of Science, Mathematics, Technology and Environment SMTE 3. โครงการจัดการเรียนการสอนเพื่อการศึกษาแบบบูรณาการ ด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ ด้วยภาษาอังกฤษ English for Integrated Studies EIS 4. ห้องเรียนปกติ และจัดหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติมเพื่อรองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor EEC ให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดและสนใจ เห็นแนวทางในการศึกษาต่อ หรือเป็นพื้นฐานประกอบอาชีพ ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการปนัดดา มักสัมพันธ์ โดยใช้การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพโดยรวม Total Quality Management และใช้วงจร PDCA เป็นหลักในการสร้างคุณภาพให้เกิดขึ้นกับโรงเรียน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ดูแล ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการศึกษาของโรงเรียน รวมทั้งมีเครือข่ายร่วมพัฒนา ได้แก่ สมาคมผู้ปกครองและครูดัดดรุณี ดัดดรุณีสมาคม และเครือข่ายผู้ปกครอง ส่งผลให้โรงเรียนดัดดรุณี พัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว มีชื่อเสียงในทุกๆด้าน เป็นที่ยอมรับของชุมชน การพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนได้วางแนวทางการพัฒนาตามกลยุทธ์ดังนี้ 1. พัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล 2. พัฒนาประสิทธิภาพการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล 3. ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรมและจริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. พัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ ยุคศตวรรษที่ 21 โรงเรียนดัดดรุณีมีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล และจัดสอนเสริมภาษาอังกฤษและภาษาจีนโดยเจ้าของภาษา ส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากรร่วมศึกษาดูงานด้านการศึกษาทั้งภายในและต่างประเทศ เข้ารับการอบรม สัมมนา และเรียนรู้ผ่านเครือข่ายต่างๆ ส่งผลให้ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ ครูเชี่ยวชาญ และครูดีเด่นในด้านต่างๆ โรงเรียนดัดดรุณีเป็นที่ตั้งศูนย์วิชาการของจังหวัดฉะเชิงเทราในหลายกลุ่มวิชา ได้แก่ ศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ศูนย์ AFS ฉะเชิงเทรา ศูนย์เครือข่ายภาษาจีน ร้านหมอภาษา ศูนย์ครอบครัวพอเพียง เป็นต้น ด้านความสัมพันธ์กับชุมชน โรงเรียนดัดดรุณีให้ความร่วมมือกับองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน และบุคคลในชุมชนด้วยดีเสมอมา มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาและมีการพัฒนา ส่งผลให้ประเมินคุณภาพภายนอกทั้ง 3 รอบ มีผลการประเมินภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพ สมศ.
ด้วยพลังความมุ่งมั่นของพวกเราชาวดัดดรุณี รวมถึงแรงสนับสนุนจากชุมชน สมาคมผู้ปกครองและครูดัดดรุณี ดัดดรุณีสมาคม ส่งผลให้โรงเรียน ครู และนักเรียน ได้รับประกาศเกียรติคุณอย่างต่อเนื่อง อาทิ โรงเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ รางวัลโรงเรียนส่งเสริมการอ่านยอดเยี่ยม และรางวัลห้องสมุดโรงเรียนดีเด่น ระดับประเทศ รางวัลโล่โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ และรางวัลโรงเรียนดีเด่นด้านคุณธรรม จริยธรรม รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA โรงเรียนมาตรฐานสากล รางวัลโล่และเกียรติบัตร MOE Awards ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รางวัลพระราชทานเสาเสมาธรรมจักร จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ถ้วยเกียรติยศรางวัลชนะเลิศ ในการขับเคลื่อนพันธกิจศูนย์ครอบครัวพอเพียงด้านศาสนา วัฒนธรรม และสถาบันพระมหากษัตริย์ดีเด่น ระดับภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก ในโครงการครอบครัวพอเพียง สู่สถานศึกษาและชุมชน จากสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เราจะร่วมสืบสาน ร่วมเสริมสร้างเกียรติประวัติสถานศึกษาแห่งนี้ต่อไป เพื่อเทิดนามโรงเรียนดัดดรุณี ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า พระมหากษัตริย์นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของไทย